แผ่บารมีคุ้มชีวิต ศิษยา หลวงปู่ศิลา สิริจันโท ส่องใส หลวงปู่คือแบบอย่าง พระสงฆ์แห่งยุค สมัย พ้นทานยิ่ง
สวัสดีครับ สวัสดี พี เอฟ ซี นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงนะครับ เหรียญเหนือดวงนะครับ เหนือดวงสองนะครับ ที่จะเปิดจองในวันนี้นะครับ เหนือดวงสองก็จะมีหลายเนื้อนะครับ อันนี้ก็เป็นการสร้างนะครับ สร้างเหรียญนะครับ โดย จารย์ลิงนะครับ อันนี้ก็เปิดจองนะครับ walk in นะครับ ที่ศูนย์พระเครื่องนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ นี้ก็ครับประกาศจาก ชนาวุฒินะครับ อุทโทนะครับ หรืออาจารย์ลิงนะครับ ประกาศ คือจะให้นะครับ ให้เหรียญนะครับ กระจายไปทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมดห้าเพจนะครับ ก็จะมีเพจนะครับ พี่ติ่งนะครับ แล้วก็เพจอาจารย์ลิงนะครับ แล้วก็ศูนย์เพจนะครับของ อันนี้ก็จะเป็นศูนย์จองนะครับ ศูนย์จองที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นศูนย์จองของ พี่ติ่งนะครับ ก็ ประมาณนะครับ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ทองแดงนะครับ เดี๋ยวผมเอาลิงก์ไว้ให้นะครับ เพจที่สองนะครับ ก็จะเป็นของอาจารย์ลิงก์นะครับ ขอนแก่น เอฟ ซี นะครับ ของอาจารย์ลิงก์ก็น่าจะประมาณ สามพัน เหรียญนะครับ อาจารย์ลิงก์ สามพัน เหรียญ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นศูนย์จองของโบสิทธิ์หลวงปู่มหาศิลานะครับ ทางเพจนะครับ ก็ประกาศข่าวดีนะครับ มาศูนย์จองนะครับ มียอดทองแดงนะครับ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ เปิดจองให้คนละหนึ่งองค์นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ สำหรับศูนย์ที่สี่นะครับ ก็เป็นศูนย์วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ หลวงปู่ศิลานะครับ ก็จะเป็นระบบนะครับ ระบบ รีวิทนะครับ สิบเก้านาฬิกาเหมือนกันนะครับ ทั้งห้าเพจนะครับ ศูนย์จองนี้ก็น่าจะประมาณ หนึ่งพัน เหรียญเหมือนกันนะครับ ลำดับสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นศูนย์จองนะครับของนะครับ มาดามเดียนะครับ ก็จะเปิดแบบไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สด คือเป็นระบบดูดเหมือนกันนะครับ เป็นระบบ วีลิสนะครับ ก็คือ สิบเก้านาฬิกานะครับ ของวันนี้วันที่แปดเหมือนกันนะครับ ก็จะ ประมาณ หนึ่งพัน เหรียญเหมือนกันนะครับ สำหรับศูนย์จองนะครับ ก็จะเปิดนะครับ ให้จองได้นะ คนละหนึ่งรายการนะครับ หนึ่งเหรียญต่อหนึ่ง user เท่านั้นนะครับ สำหรับจำนวนการสร้างนะครับ การสร้างทั้งสิ้นนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นการเปิด Walk in นะครับ Walk in นะครับ วันแรกนะครับก็คือ เป็น Walk in นะครับวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นศูนย์จองที่หนึ่งนะครับที่ชมรมพระเครื่องนะครับ ขอนแก่นนะครับริมบึงแก่นนครจังหวัด ขอนแก่นนะครับเริ่มเวลานะครับตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกานะครับหนึ่งบัตรประชาชนนะครับต่อหนึ่งบิน ไม่สามารถเลือกรายการได้นะครับ สำหรับนี้ก็คือเป็นรายการนะครับรายการวัตถุมงคลนะครับ ของเหนือดวงสองนะครับเหนือดวงสองก็จะมีนะครับเนื้อทองคำนะครับจัดสร้างจำนวนแปดสิบเหรียญนะครับเนื้อเงินนะครับหน้ากากทองคำนะครับลงยาเขียวมรกตนะครับจัดสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญแล้วก็เนื้อนาคนะครับเนื้อนาคก็จะประมาณห้าสิบเหรียญนะครับเนื้อเงินลงยาน้ำเงินก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับเนื้อเงินลงยาแดงก็ประมาณเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับเนื้อเงินบริสุทธิ์ก็ หกร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับเหรียญหล่อนะครับโคตรมวลสารนะครับ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับครับเนื้อนวะโลหะเต็มสูตรนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับแล้วก็ชุดกรรมการ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับเนื้อทองฝาบาทชุบทองนะครับก็ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง เหรียญนะครับ เนื้อทองแดงลมลุ้งนะครับนี่นะครับรายการที่ rare item นะครับที่เราสามารถจองได้นะครับก็ประมาณ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับก็ แยกกระจายไปตามศูนย์จองทั้งหมดห้าศูนย์จองนะครับอันนี้ก็จะเป็น รูปภาพของเหรียญนะครับลายนามที่ผมกล่าวมาเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็จะมีล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ต หลังเหรียญนะครับเหนือดวงนะครับเก้าสิบเก้าองค์นะครับเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับ แล้วก็มีล็อกเก็ตนะครับอุปถัมภ์นะครับฉากทองคำแท้นะครับหลังเหรียญเหนือดวงนะครับก็ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทองคำนะครับ สำหรับนะครับราคาในการจองนะครับก็จะมีราคาลดหลั่งกันไปนะครับไปเริ่มต้นที่ทองแดงลมลุ้งนะครับที่ หนึ่ง หมื่น เหรียญนะครับ ราคาจองอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ต่อมารายการขึ้นมาก็ครับเนื้อทองฝาบาทนะครับชุบทองนะครับก็อยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับ สำหรับนะครับชมรมพระเครื่องนะครับของ ขอนแก่นนะครับจึงได้ขอยอดนะครับยอด ขอยอดเพิ่มเข้ามานะครับจากแรกนะครับเป็น หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ทางอาจารย์ลิงก์นะครับหรือ ชนาวุฒินะครับก็ได้เพิ่มยอดให้ทางศูนย์จองนะครับ Walk in นะครับของขอนแก่นนะครับเพิ่มอีก หนึ่งพัน เหรียญนะครับเป็น สองพัน เหรียญนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับ เจ็ดนาฬิกานะครับก็จะเป็นการ Walk in นะครับ ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับผู้คนตอนนี้มากมายนะครับ น่าจะเรือนหมื่นนะครับ สำหรับนะครับ ศูนย์จองทุกศูนย์จองนะครับทั้งห้าศูนย์จองนะครับก็จะมีการเปิดนะครับ เปิดจองออนไลน์นะครับ ด้วยกันนะครับก็จะมีนะครับก็จะมีศูนย์จองนะครับจองที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นคุณติ่งนะครับก็คือ เปิดแบบโพสต์ให้คอมเมนต์นะครับเป็นระบบดูดผ่านระบบ รีวิทนะครับเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับศูนย์จองนะครับอาจารย์ลิงนะครับอาจารย์ลิง เอฟ ซี ขอนแก่นนะครับก็จะเปิดไลฟ์สดนะครับ โดยนะครับ จะจองเนื้อทองคำนะครับจำนวนแปดสิบเหรียญนะครับและเนื้อทองแดงนะครับ จะเปิดที่เพจนะครับอาจารย์ลิงนะครับเวลานะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบ น.นะครับ ส่วนเนื้ออื่นๆนะครับก็จะเปิดประมาณ สิบเก้านาฬิกานะครับพร้อมกันกับศูนย์อื่นๆนะครับ สำหรับนะครับศูนย์จองที่สามนะครับก็จะเป็นศูนย์จองนะครับของ ศูนย์จองเพจ โบนะครับศิษย์หลวงปู่มหาศิลานะครับก็จะเปิดแบบไลฟ์สดนะครับระบบ วีลีสนะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาเหมือนกันนะครับ สำหรับศูนย์จองที่สี่นะครับก็จะเป็นนะครับวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับเปิดจองแบบออนไลน์นะครับ ไลฟ์สดนะครับเป็นระบบ วีลีสเหมือนกันนะครับก็เวลา สิบเก้านาฬิกาเหมือนกันนะครับ สำหรับศูนย์จองสุดท้ายนะครับศูนย์จองที่ห้านะครับก็จะเป็นนะครับศูนย์จองนะครับมาดามเดียนะครับ ก็จะเปิดจองแบบไลฟ์สดนะครับระบบ วีลีสนะครับ สิบเก้านาฬิกานะครับเหมือนกันนะครับสำหรับนะครับ พี่ๆนะครับ เอฟ ซี นะครับที่มีความสนใจนะครับจะจองเหรียญเหนือดวงสองนะครับของหลวงปู่ มหาศิลานะครับก็สามารถ กดไปยังลิงก์นะครับที่ผมแนบนะครับเข้า ไว้นะครับในรายละเอียดนะครับข้างล่างคลิปนะครับก็สามารถเข้าไปตามศูนย์จองต่างๆนะครับทั้งห้าศูนย์จองนะครับ ในเวลาดังกล่าวนะครับตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบ สามสิบ น.นะครับที่เพจอาจารย์ลิงก์ก่อนนะครับต่อไปอีกสี่เพจหลักนะครับก็จะพร้อมกันนะครับเป็นระบบ ดูดนะครับในเวลา สิบเก้านาฬิกาพร้อมกันทั่วโลกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็นำข่าวสารนะครับดีๆนะครับสำหรับที่พี่ต้องการ เหรียญเหนือดวงสองนะครับของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับจงโชคดีมีชัยนะครับจองเหรียญได้กันทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ